ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทางช่อง ต้อมสุรเดชเกษตรออนไลน์ครับวันนี้ผมจะเสียบยอด เนี่ยตัวนี้เป็น สายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็น ฝรั่ง แดงปาปิยอง ต่อ ขี้นก ซึ่งลองล้างไปหลายตัวแล้วครับ ไม่เจอ ไส้เดือนฝอยนะครับตัวนี้หลักโผล่ ถ้ารากเขาเดินนะไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้ารากไม่เดินนะอันตรายครับไส้เดือนฝอย โอเคเดี๋ยวจะลองเสียบดูนะครับยังต้องทดลองอยู่ครับ นอกจากกิ่งพันธุ์ดีนะครับมียอดพันธุ์ดีครับ แล้วก็ต้นตอ ที่เราต้องเตรียมแล้วก็มี อุปกรณ์อีกครับกรรไกร มีด ไกรเล็กเล่มใบไม่มีก็ได้ ส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้พันกิ่งพันธุ์ดีกับต้นตอนะครับก็จะมี3อย่างด้วยกัน แล้วแต่จะเลือกใช้วิธีไหนนะครับนี่ครับ1เชือกฟางครับ เชือกฟาง2ครับหนังยาง ถ้าได้ตัวที่เป็นวงใหญ่ๆจะดีหน่อยนะครับจะดึงง่ายครับ3ครับเทปพันกิ่งใช้ได้นะครับถึงแม้จะเก่าและเล็กไปหน่อยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู3แบบเลยวันนี้ ครับเริ่มแรกก็ตัดต้นของ ต้นพันธุ์ครับของต้นตอครับที่จะทำครับ ก็ไว้แล้วแต่ สะดวกหรือชำนาญนะครับก็ไว้20เซนก็ได้30เซนก็ได้หรือจะไว้สูงๆนี่ก็ได้ ก็ตัดถ้า ไว้สูงๆนี่เผื่อแก่นะครับ ถ้าเขาไม่ติดแล้วก็แก่มาเรื่อยๆแก่มาเรื่อยๆครับใช้ประมาณสัก2นิ้วนะครับเวลาแก่นะครับถ้าเขาไม่ติดสมมุติตัดนี้นะครับสูงๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ พอผ่าเสร็จแล้วลงมาประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับลงมาประมาณนี้ แล้วก็ผ่าเสร็จ เสียบเสร็จถ้าเขาไม่ติดเราก็จะได้ตัดประมาณนี้ครับ นี่ครับสมมติเราตัดแต่ผมไม่เอาครับ ผมเอาสั้นๆเลยผมเอาประมาณนี้ เราจะผ่านะครับ ผ่าเราจะใช้ วิธีการดึงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับวิธีการดึงจับนี่แล้วดึงบล็อกไว้ หรือจะใช้วิธีเคาะก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับ ดึงครับ ผ่าตรงกลางแล้วก็ดึงลงมาครับ เราเตรียมยอดกิ่งพันธุ์ ไม่ได้เตรียมไว้เลย สองข้อพอครับสองข้อพอ สองข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใบไว้คู่เดียวพอ ตัดออก ใบไว้คู่เดียว อันนี้ก็จะทำปากฉลามครับเนี่ย นี่รู้สึกว่ากิ่งพันธุ์ดีเขาจะโตมากครับ กิ่งพันธุ์ดีนะเมื่อเทียบกับ ต้นตอนะครับดู โตไม่เป็นไรนะครับได้เหมือนกัน ตรงนี้เขางอครับเนี่ย เขามีส่วนโค้งนะผมจะตัดออก ให้พ้นส่วนโค้งเขา นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับเสียบเข้าไป เห็นไหมครับ มุมกล้องกับตัวผมก็ไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูมุมกล้องเลย ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับประมาณนี้ เรียกใช้อะไรดีเชือกฟางไหมเชือกฟางลองเชือกฟางครับ ฉีกให้เขาเหลือเล็กๆก็ได้นะครับ ยาวสักฟุตหนึ่ง ถ้าไม่ชำนาญก็เผื่อไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไว้รัด เผื่อยาวๆเลยแล้วก็ไล่ขึ้นไปเลย หลุด อะไรเสียบใหม่ใบเขากว้างนะครับโดนมือมันจะหลุด แล้วก็ ผายมือออกไปกว้างๆครับให้รอบวงต้นเขา พันขึ้นมาเลย มืออีกข้างหนึ่งก็จับไป เชือกที่ รัดไว้นะครับ ก็ตีเกลียวกลับลงมา แล้วก็ผูกครับ วิธีนี้จะพันง่ายนะครับ เรียบร้อยครับตัด เรียบร้อยครับ ไปละหนึ่งครับ ต่อมา เราจะอะไรเอาอะไรดี เอานี่ ปาปิยองก็ได้ ไปกันเลยครับอย่ารอช้า ผ่าครับ ผ่าริมครับ เฉือนปากฉลามครับไม่ใช่ผ่าริม ทีเดียวได้ครับคม เสียบลงไปพยายามให้สุดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวใช้หนังยางให้ดูครับ หนังยางมันวงเล็กมันทำยากแต่เดี๋ยวทำให้ดูครับถ้าเพื่อนๆหาวงใหญ่ๆได้จะสบายเลยนะ ก็เหมือนเดิมครับ จับปลายข้างหนึ่งไว้บีบไว้อย่างนี้ลักษณะนี้อีกข้างหนึ่งก็พันขึ้นมา ก็ตีเกลียวกลับลงไป ครับ แล้วก็มามัดข้างล่าง เนี่ยจังหวะมัดมันจะช้าหน่อยเพราะมันสั้นครับ แต่เราฝึก เราก็จะชำนาญเองครับ เห็นไหมครับตีเกลียวกลับลงมา อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เหลืออีกหนึ่งต้น เราจะเอาอะไรดีเดี๋ยวไปหายอดครับ น่าจะกิมจูแดงสามเนี่ยแถวๆนี้แหละ ได้มาแล้วครับ กิมจูแดงสามครับใบเขาจะออกกลม ปาปิยองเขาก็จะหนาแต่ใบเขาจะออกทรงรีหน่อยนะครับ เขายังไม่กลมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือว่ามาแบบนี้เองก็ไม่รู้ ต้องดูยาวๆ เหมือนเดิมครับตัด ผ่า เฉือนปากฉลาม เฉือนถ้าคมได้ในทีเดียวมันจะดีมากเลยนะ ใหญ่เลย ทำไงถึงจะเห็นหมด ครับ จะดึงแบบเทปให้ดูแบบนี้ เทปจะยากหน่อย ใบเขาใหญ่นะครับ ดึงไปนะครับ เขามีระยะยืดของเขาอยู่ครับ ดึงไปพอตึงมันก็จะเป็นสุดระยะยืดของเขา ถ้าเกินนั้นมันก็จะขาดนะครับ ก็ไหลลงมาเก็บข้างล่างครับ มีระยะยืดเขาอยู่ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทั้งสามวิธีจะแน่นเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้เราจะ ต่อไปนะครับ ผมจะลงกันเชื้อราครับตัวนี้ครับ ก็ กันไว้หน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไรครับ บางทีผมก็ไม่อยากทำผมก็ไม่ทำนะครับ ช่วงหน้าฝนเมื่อสักครู่ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาครับผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเชื้อราง่าย ผมก็เลยซื้อมาใช้ครับ แต่ก่อนนั้นก็ไม่ได้ใช้นะครับ ครีมเขาจะเป็นสีส้มใช่ไหมครับ เอาพู่กัน เตรียม แล้วก็ทานะครับ ตรงรอยแผลครับ ถามว่าได้มาจากไหนตัวนี้ก็สั่งซื้อในร้านค้าออนไลน์นะครับ ยากันเชื้อราต้นไม้ครับหาเลยครับ แต้มตรงที่เป็นคิดว่าเขาเป็นแผลนะครับเนี่ย ตรงที่เด็ดใบออก จุดที่คิดว่าเขาน่าจะเกิดเชื้อราแล้วครับ แล้วก็หัวนี่ นะครับ แค่นี้ครับ นี่เหมือนกันครับ แต้มไปบริเวณที่เป็นแผล ตัวนี้ก็เป็น ปลายยอดนี้แต่อ่อนหน่อยแต่ก็เสียบได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมไปหาตอกิมจูมาเสียบให้ดู เสียบตอกิมจูเข้าไปก็จะเป็น สองสายพันธุ์นะครับข้างล่างก็จะเป็น กิมจูข้างบนก็จะเป็นไส้แดงครับ เป็นแฟนซีสองสายพันธุ์ก็สวยงามไปอีกแบบ นี่ตอกิมจูครับ นี่ใส่ไปแล้วมันไม่ติดแล้วเราตัดนี่ ใส่กิ่งแก่ๆไปเลย ลองดูครับ เยื่อใยของความแก่ความอ่อนที่ต่างกันนะมันจะติดไหม จะลองให้ดู เอาออกจากของเดิมที่ มันไม่ติดครับก็พักต้นให้เขา ปรับสภาพในแดดก่อน อันนี้แข็งเราจะใช้เนี่ย แข็ง เนี่ยเราจะใช้วิธี ตอกเอา นี่ก็เหมือนเดิม ปาดปากฉลาม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องซีเรียส มันอ่อน อีกอย่างเนี่ยไม้เขาจะอ่อนกับแก่ครับเนี่ยไม้แก่เนี่ยไม้อ่อน ใช้เชือกฟางก็แล้วกันครับ ใช้วิธีที่ตัวเองถนัดนะครับ ผมก็ ตัวไหนง่ายก็ใช้ตัวนั้น ตัวนี้ผมมองว่าเชือกฟางน่าจะง่ายเพราะว่าตัว เขาใหญ่ครับ ใบเขาใหญ่ แล้วก็มีข้างล่าง ที่เป็นกิมจู ก็ตีเกลียวกลับลงมาครับ ถ้าเราจะเอาสองสายพันธุ์แล้วก็ อย่าให้โดนข้างล่างครับอย่าให้เขาหัก ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัดออกได้ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เหลือกันเข้าถุงอบครับ เข้าถุงอบนี่ยังไงดีจะดูไหมครับ ถุงอบก็แบบไหนก็ได้นะครับเนี่ยผมซื้อมาเป็นแบบนี้ ใหญ่ๆขนาดก็ประมาณ24 คูณ 46ครับ แล้วแต่ขนาดนะครับมีตัวที่ผมเอาออกมาแล้วเดี๋ยว เราต้องการให้เป็นสุญญากาศนะครับเราก็เทสรั่วดูก่อนนะครับว่า มันรั่วหรือเปล่าวิธีเทสก็เอาลมเข้าครับ ลมเข้าโดยวิธีสะบัดสะบัดให้พองแล้วก็กำไว้อย่างนี้ถ้าสอดไปดูถ้าไม่รั่ว ถ้าลมไม่ออกแสดงว่าเขาไม่รั่วครับก็ใส่อบได้เลย หาภาชนะรองด้วยก็ได้ครับจะง่ายต่อการเอาเข้าเอาออก ใส่ก็ใส่ลงไปในถัง แล้วก็แบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ นะครับ พยายามอย่าให้ส่วนใบส่วนใดส่วนหนึ่งโดนถุงนะครับ ความชื้นตรงนั้นมันจะทำให้เน่าได้ครับถ้าเขาสัมผัสกับถุงเพราะว่าขอบถุงมันจะมีไอน้ำมีความชื้นสะสมอยู่ครับทีนี้เราก็แค่ไปวางหรือแขวนไว้ในร่มนะครับ ร่มที่มีแสงนะครับ ส่วนนี้แขวนไว้ เรียบร้อยครับขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์ครับ Channel ของต้อมสุรเดชเกษตรออนไลน์ครับขอบคุณครับ